อืม อืม โอ้ โอ้ ฟูวับปุ๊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 บ เอ้ยรถเด้งรถเด้ง อ๋อ อ๋อโอ้ยกระโดดได้ด้วย อืม เออเจ๋งอ่ะ คันนี้คันนี้หมดไปกี่ล้านนะ โอ้โหเกือบสองล้านโอ้โห โอ้จะมีตังค์เก็บไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาหมวกกันเอาเอาหัวออกก่อน ใส่ first first person แล้วมัน มันมันดำมันดำดำ โคตรแพงเลยอ่ะ อ้าวใส่ first person โอ้โหมาแล้วลายเสือดาว เออ ไอ้ตำรวจไม่ไม่ไปสักทีไอ้ตำรวจคนนี้เนี่ย โอ้โหเสียงเสียงแต่รถ <laughs> เสียงมาเป็นเพลงเลยเสียงแต่รถ <laughs>
You need to calm down, now!
ดึงดึงดึง อืม ชอบชอบชอบ นี่เปิดเปิดใหม่สิเปิดเปิด เปิดประทุนใหม่สิ เปิดทั้งหมดเลย ครับผม อ๋อมีรีโมทด้วย โอ้น่า โอ้ อะไรวะเนี่ย มันเดี๋ยวต้องซูมกัน อืม เมื่อสวยว่ะมันเงาเงาเนี่ย อืม โอ้โห ครึ่งแสนจะบ้าตายจะมีตังค์ซื้อไหมนะ อืมสวยอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกัน อืม โหเป็นโคมแบบสีทองออกทองทองทองเงินเงินใช่ไหม อืม ไม่ชอบเสียงเพลง <laughs> ไม่ไฟกระโปรงมันเปิดอะ แล้วก็มัน อ๋อเดี๋ยวก็ปิดปิดกระโปรงหน่อยปิดกระโปรงหน่อยเดี๋ยวกลัวมันปลิว เขาชอบเขาชอบควัน ควันสวยอะ อืม อ่ะแล้ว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 ตอนโอขับอยู่ตรงนี้มันสามารถกดเปิดเปิดได้ไหม เนี่ยโอขับอยู่ตรงเนี้ยมันสามารถกดเปิดได้ไหม ลองเปิดลองเปิดเปิดเปิดกับเอ๊ะข้างหลังหน่อยดิ เออเจ๋งอะเปิดเปิดเปิดข้างหลังให้เราหน่อย ใช่ใช่ <laughs> เจ๋งว่ะ <laughs> เอา โอ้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  โอ้มันต้องมันต้องกดแต่ไปโยกไป ยากเลย <laughs> โอ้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 เออเออ เออเออ <laughs> เฮ้ยหัวกะโหลกโยกในรถด้วย อ้าวประตูหลุดอ้าวประตูหลุดได้ไง <laughs> โอ้เปิดแรงก็เราอะ <laughs> อืม โอ้ไอ้นั่น นอนตายไม่หาย <laughs> เลือดไหลโครมเลย เออ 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 <laughs> เจ๋ง อ๋อยิงพลุ ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยนอนตายไม่ยอมหายไปสักที เผามันซะเลยนี่ เผาเลย <laughs> นั่นไง <laughs> แล้วลายแล้วลายมันมีลายให้เลือกเยอะไหมไหมอะเติ้ล ลายรถไปเนี่ย อืมอืม โอ้โอ้โอ้เยอะอยู่นะ อืม โอ้โห โอ้หมื่นขึ้นเลยใช่ไหม นั่นก็ประตูนี่ก็หลุดมาได้ยังไงวะเนี่ย เตะเข้าไปคืน นี่ กลับไปที่เดิมนี่เนี่ย โอ้กระจกไม่แตกเลยนะ ไอไอไอดำๆมันอะอือหือ <laughs> สวยงามตะการตา เดี๋ยว ให้มันแดงแดงแดงทั่วๆก่อนเราจะได้ถ่ายรูป เฮ้ยเติ้ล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 ไฟไฟไฟ เดี๋ยว เฮ้ยมันไม่โดนรถมันไม่โดนรถนี่ รถไม่ไหม้รถไม่ไหม้โอ๊ย รถไม่ไหม้รถไม่ไหม้ ถ่ายรูปครับ <laughs> แดงๆสวยๆ โอเค <laughs>